สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเหมือนี่ก็มาเนี่ยครับน้อง Buakaew KengTung ทางเหมือนเก่ายาวค่ะเหมือนี่ <coughs> น้องบัวแก้วตีป้าปีปีน้องๆเฮากะ ต้านเขาพัก กำดีหมู่บ้านบ้านเหมก็คือหมู่บ้านของน้องหอมนวลและก็ที่ป้าปีปีน้องๆเฮากะต้วยว่า การต้านเขาพักกำหรือว่า ประเพณีของเจียงตุงเฮานี่นั่นแต่ละหมู่บ้านต่างที่เหมือนกันจีค่ะที่ป้าปีๆน้องๆเฮากัดด้วยค่ะปกติน้องบัวแก้วก็คือถ่ายดีหมู่บ้านไรกังฮือปีๆน้องๆเฮาได้ตัวอยู่ประจำแต่เคยไปถ่ายนอกหมู่บ้านฮือปีๆน้องๆเฮาได้ตัวเหมือนนี่ก็มีโอกาสที่ไปร่วม ไปเฮ็ดตั้งบุญจอมตั้งเฮินน้องหอมนวลเขาก็เลยที่มีโอกาสเลยไปถ่ายกิจกรรมประจำวันหรือว่าการต้านเขาพักกรรมตีหมู่บ้านนั่นค่ะไปเตยจอมกันว่าจังที่เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้น้องแก้วก็คือจะไป ยังไงช่วยทำบุญหรือเปล่าหรือว่าไปร่วมทำบุญที่หมู่บ้านบ้านเหมนะคะก็คือชื่อจะแปลกๆหน่อยนึงก็จะเป็นหมู่บ้านน้องหอมนวลนะคะก็จะได้ซื้อของอะไรไปหลายๆอย่างไปร่วมทำบุญกับทางบ้านน้องหอมนวลนะคะก็วันนี้น้องแก้วเนาะก็จะพาพี่ๆทุกคนนั้นไปดูว่า วิถีชีวิตหรือว่าการแตกต่างแต่ละหมู่บ้านของเชียงตุงนั้นจะแตกต่างกันออกไปมากน้อยแค่ไหนนะคะปกติ เชียงตุงเหมือนกันก็จริงประเพณีเหมือนกันก็จริงแต่มันจะต้องมีความแตกต่างออกไปนะคะเพราะฉะนั้นน้องแก้วก็จะพาทุกคนนั้นไปชมความแตกต่างนั้นๆพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ
ก็จะเป็นในวัดค่ะ
ยูมีเฮิน มันเข้าวัดเดียวกันนี่นะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นในวัดเลยนะคะ
ไวเลยมาก่อน
อ๋อ มาเหมือนเจ้า อ๋อ มาเหมือนเจ้า เดี๋ยวขอทำบุญก่อนแป๊บนึงนะคะทุกคนอันนี้คือในวัดน้องโอแก้วจะพาทุกคนไปชมนี่เลยเรามานับดูกันว่าที่นี่มีกี่หลังคาเรือนเราจะนับจากอันนี้นี่เราจะเรียกว่าสักเขานะคะ2 4 6 8 10 12มี13หลังคาเรือน13หลังคาเรือนนะคะนี่เลย อันนี้ จะเป็นสักเขาที่เชียงตุงนะคะแต่ละอันก็ จะมีความแตกต่างและก็ความโดดเด่นแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็ จะให้ทุกคนมาดูนี่ อันนี้น้องแก้วเคยบอกว่าคือพื้นเขาสี่พื้นใช่ไหมคะพื้นเขาสี่พื้นเนี่ยเราจะใส่ทุกอย่างเลยมาดูกันว่าที่นี่ใส่อะไรกันบ้างนะคะแล้วแต่ละอย่างที่ใส่นี่คือมีความหมายว่าอะไรกันบ้างเนาะหน่อนะคะที่นี่จะเรียกว่าอันนี้นี่เมนูตัวนี้เรียกว่าหน่อหวานโคนะคะก็คือหน่อไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสหวานแล้วก็เอามาผัดนะคะ ถ้าเราใส่มันก็จะมีความหมายว่าหน่อเงินหน่อคำนะคะก็คือหน่อเงินหน่อทองนั่นเองนะคะแล้วก็นี่ ปกติเราจะต้องใส่เนยแยมไข่ไข่ลองพริกแล้วก็ทุกๆอย่างที่เราอยากจะใส่แต่วันนี้แปลกไปนิดนึง ทุกคนดูในจานนี้อะไรคือสิ่งที่แปลกนะคะ นี่ค่ะ สาวลำวงคือสิ่งที่แปลกนะคะไอ้พุทธดีนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้คือเขาเน้นว่าเราหาอะไรได้แล้วก็เอาตัวนั้นมาใส่เพราะฉะนั้นที่นี่เขาก็หาอันนี้ได้เป็นปกตินะคะเขาก็เลยเอามาใส่แล้วก็นี่มีผลไม้ค่ะนี่ ผลไม้แล้วอันนี้ก็คือข้าวต้มที่เราทำเมื่อวาน นี่เลยนะคะก็แต่ละที่ความหมายแล้วก็ประเพณีก็จะแตกต่างกันออกไปนิดนึงแต่จะมีประเพณีเหมือนกันทั้งหมดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแม่ครัวที่ในครัวกันเลยดีกว่าค่ะมีความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งมาให้ทุกคนได้ชมอีกด้วยค่ะว่าแต่จะเป็นความแตกต่างอะไรตามไปชมเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นในครัวค่ะทุกคน ในครัวก็จะแปลกๆหน่อยใช่ไหม รู้สึกว่าวิวนี้เคยเห็นใช่ไหม ไม่ อันนี้คือกลับมาทำที่บ้านน้องหอมนวลนะคะ เพราะว่า ถ้าทำที่วัดเนี่ยก็คือทุกอย่างมันไม่ครบ ทั้งหม้อทั้งอะไรทุกอย่างมันไม่ครบนะคะ ก็เลยตัดสินใจทำที่บ้านไปเลยดีกว่า เพราะว่า มันจะครบนะคะ แม่ครัววันนี้ โอ้มี50คนค่ะ <laughs> แม่ครัวมี50คนนะคะ อันนี้คือ เอาต้มเสียงว่าเหรอนี่นะมันใส่อันใส่แกงแค่ของอ่ะอ๋
อันนี้หนุ่มเอาลูก
อ ก็คือถั่วลวก
ถูลวก
<laughs> ถั่วลวก อันนี้มันน้อยใช่ไหมนะกะ หมักน้อยไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไร ภาษาไทยเรียกอะไรรู้ไหมคะ ไม่รู้ <laughs> แล้วอันนี้ก็คือตำน้ำพริกค่ะ
นี่หลอกไอ้เล่มึงมา
ในครัวก็จะมีประมาณเท่านี้เองนะคะ
เดี๋ยวเรามาช่วยพันผักกันนะคะ
พออันเดอร์พออันเดอร์
ในบ้านนี้ฉันมีคนกี่ก้อนเลยแต่ตึงวานนะ
มา11
ฮะ
10 10คน
ใจตึงบานตึงหน่อยตึงใหญ่อะ
ตึงไหนตึงไหนอ่ะ
เออ
หมด10นะ
หมก40คนเท่า11
อะไร 50มีนวลตึงไหนตึงใหญ่เสีย
ประมาณ50อันนี้ใช่ผมยากไหมคะ
ตึงยาวอันนี้
ปีอะ
ตึงเมียสิ
ประมาณ50ก้อไว้เนาะคนเท่านอนวัด11หลังค่าเฮิน13
12เท่านั้นว่านั่น
ขอหันสักเขามี13เนี่ย ก็คือน้องแก้วถามว่า คนทั้งหมดในหมู่บ้านนี้มีประมาณกี่คนนะคะก็คำตอบคือประมาณ50คน ผู้ที่ไปจำศีลที่วัดก็มีอยู่แค่10คนนะคะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็หลังคาเดือนก็มีแค่13นะคะแล้วไฟยังมาถึงแต่สำเอาไฟใจนี่นะ ฮะ
เสียงเดียว
โซลาร์เซลล์คำตอบคือโซลาร์เซลล์แล้วติวัดเนาะ
เหมือนกัน
ฮะ
แดงแดด
แสงแดดอยู่ ก็คือถามว่าไฟฟ้ายังมาไม่ถึง แล้วก็เอาไฟฟ้าที่ไหนใช้เอาที่ไหนใช้นะคะคำตอบก็คือโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็ ถามว่า ทุกหลังคาเรือนมีโซลาร์เซลล์แล้วที่วัดล่ะมีโซลาร์เซลล์ไหมคำตอบก็คือมีนะคะโซลาร์เซลล์ที่วัดก็มีนะคะ
มาตึกอ่ะมาเยอะห้องมันอย่าให้พักมาเลย
ช่วยพันผักนะคะ
แค่ฟ้าว่าอันนั้นมาใส่แกงแค่
อันนี้ ที่ไทยจะเรียกว่าผักอะไรน้องแก้มไม่ทราบ
มาตึกยังนะ เนาะ
แต่ที่เชียงตุงเราจะเรียกว่าผักอีเลเราจะเอามาจิ้มกับน้ำพริกถั่วลิสงเนี่ยคืออร่อยสุดยอดเลยนะคะ
ก็มาก่อนอยู่ใส่ทันมาตึกอ่ะ
ที่ซอย ปลีเนาะเขาเรียกปลีอยู่หรือเปล่า ภาษาไทยก็เรียกปีเนาะปีกล้วย นั่นแหละที่ซอยปีใส่ในหม้อเนี่ยก็จะเป็น แกงแค่หรือว่า แกงผักรวมมิตรนะคะก็คือจะใส่ผักทุกอย่าง แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูด้วย แล้วก็ ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเชียงตุงเราจะมีเรียกว่ามีใส่จะขันด้วยจะขันที่มันคือไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสชาติเผ็ดอะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้เอามานะคะเพราะ กำจุดกัดแตงไงผ่าเซ็งๆไงก็เนาะเอามาเอาแตงมาพี่ผ่าแตง
หาไว้ใส่ในปานนะใส่ในปานนี่มันก็ได้หยับใส่จริงๆแล้ว
ผ่าเซ็งๆไงก่อน ผ่าปากใส่ในนี่เซ็งๆไงก่อน
แล้วก็ตัง
นี่
ตั้งกล้องไว้นี่เนาะ
ช่างไหนหายไปอีกอะ
บานโค้ง มาไว้
ฮัลโหลตูโรพร้อมนะเรา
แล้วก็
อ่ะปอโซโซลงเนาะ
เดี๋ยวนี้มันจัดก่อนแล้ว
ก็คือคนผู้ที่มาจำศีลที่วัดหรือว่าผู้ที่มาถือศีลที่วัดก็ทั้งหมดมีแค่10คนเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มให้พรก่อนที่จะทานข้าวนะคะ แล้วก็เณรก็เหลือรูปเดียวอีกรูปนึงไม่ว่างนะคะ ก็เลยทานรูปเดียวอยู่ตรงนู้นเนาะ แปลกตรง ที่ในหมู่บ้านนี้แปลกตรงที่ว่าเณรก็ทานในวัดเหมือนกันปกติเนี่ยคือ ที่บ้านน้องแก้วอ่ะเณรจะไปทานที่ในกุฏิของเณรเองเลยเขาจะทำไปถวายที่ในกุฏิอะไรแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็กับข้าววันนี้นะคะก็จะมีผักรวมมิตรนะคะน้ำพริกถั่วลิสงนะคะแล้วก็ข้าวแคบก็คือคล้ายๆเหมือนมันทำด้วยหอมแดงแล้วก็ผสมผสานกับแป้งหรือเปล่าแล้วก็เอามาทอดนะคะก็เลยเป็นข้าวแคบนะคะแล้วก็จะมีพริกจะบอกว่าผักสด แล้วก็จะมีผักอีเล่นะคะก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เต็มโต๊ะเลยนะคะก็จะช่วยกันเอาของหวานมาแจกนะคะให้ทุกๆคนเลยนะคะ ก็คือน้องจันแสงกับน้องหอมนวลช่วยกันเอาของหวานมาแจกนะคะก็จะมี ทานข้าวด้วยแล้วก็ของหวานไปด้วยเหมือนกันนะคะ กินเสร็จแล้วก็คือจะให้พรอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้าก่อนละ บ้าก่อนละ ตังบุญร้องเจ้าอะบ้าก่อนละ มันยาวอะถ้าที่เก่านี่คือโกอ่านอะไร <laughs> มันเป็นสถานตังเมืองไทยอะ เอาสื่อสถานตังเมืองไทยอีกว่าเยาแซ่ <laughs> ตอนนี้คือ ก็คือจะบอกว่าเขาถามว่าคือจะบอกเจ้าภาพเนาะคือใครชื่ออะไรนะคะน้องแก้วก็บอกว่าเอ้ยไม่ขอออกนามเพราะว่านามอะคือยาวเกินไปแล้วก็คือแบบ เป็นนามที่แบบเอ่ยยากนะคะเพราะฉะนั้นก็คือไม่เอ่ยนะคะแล้วก็น้องแก้วก็บอกว่า บุญอ่ะมัน ใครทำบุญอ่ะเนาะบุญก็ย่อมไปหาคนนั้นอยู่แล้วคือ สุภาษิตเขาบอกว่าคนเมาเหล้าอ่ะกลับบ้านยังไงก็ถูกบุญก็เช่นกันใครเป็นคนทำคนนั้นก็ต้องรับไปอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งคือเราก็เกรงใจเลยว่าที่นี่เขาไม่เคยเอ่ยนามที่ยากๆกลัวว่าเขาจะตกใจด้วยเหมือนกัน <laughs> เพราะว่านามมันยากเกินไปนิดนึงแล้วก็มันมีก็คือแบบมีหลายท่านนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าจะเอ่ยแบบร่วมนามของเราด้วยอะไรเงี้ยหู กลัวว่าจะยาวนะคะถ้าสมมุติเป็นที่หมู่บ้านน้องแก้วอ่ะคืออันนั้นนะเขาชินแล้วเพราะว่าเราก็ร่วมทำบุญทุกๆปีนะคะก็คือให้เขาเอ่ยทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เนาะน้องแก้วก็ต้องขออภัยผู้ที่ร่วมทำบุญด้วยนะคะที่น้องแก้วขอไม่ออกนามนะคะเพราะว่าน้องแก้วมีความเกรงใจทางคนที่เขาเอ่ยนามนั่นเองนะคะ สาธุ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 
มานี่
มาเลยมาเลยมากินข้าวต้มกัน ติ๊กจามกินได้อันนี้เด้อ
อันดูเข้ากะจึงว่าในนี่อันนี้
กินตัวมันตายไปตาย
ลงนี่ โอ้มีหลายหลายหน่อย มานั่งมามา
ไม่คือยางมันนะ
มีข้าวตั้งผมมีข้าวมีอ่ะ
เฮ้ยใครได้สุดินรถฮะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
ใจเนี่ยมาตั้งนี่พ่อแม่
มาที่เขาไล่
มานี่โนมาตัวนี่โน ออกนี่โน มาตัวนี่โน
คนเอาวันนี้กันนี่เนาะ
อ้าวอันนี้ไว้ขึ้นมาเนอะเอา มาเดี๋ยวนี้มันใช่แล้วน่ะ
ที่คุณน้องช่างน่ะ
ความนั่นออกเลยสองน่ะ
สวยเนาะ
โอ้กินน้ำอันนี้โก้เว้ย
เออเชื่อผู้ใส่ห้วยเนอะ
แล้วตอนนี้น้องแก้วก็คือกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ดู สภาพตอนไปกับสภาพตอนกลับค่ะทุกคน <laughs> ก็คือหน้ามันเป็นปกตินะคะ แล้วก็ลิปสติกก็หลุดหมดแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ PPFC จากประเทศไทยนะคะ ที่ ร่วมทำบุญกับน้องแก้วในครั้งนี้นะคะ ถึงว่ามันจะกระทันหันไปหน่อยนึงนะคะ ก็ยังร่วมทำบุญมากับน้องบัวแก้วน้องบัวแก้วก็ขอยินดีแล้วก็ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยจากใจน้องบัวแก้วเลยนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณพี่ FC ช่องน้อง Buakaew KengTung ทุกคนด้วยที่คอยชมที่คอยเชียร์ที่คอยให้กำลังใจน้องบัวแก้วมาโดยตลอดนะคะ ยินดีน้ำค่ะตาอันปอเมปีนอกตีฮับชมและคือกำลังใจในช่องน้อง Buakaew KengTung ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ตีคอลาปีปีน้องๆเฮาไว้กับอีค่ะซอสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย